กราบสวัสดีครับวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนูผัดผักโขมหมูใส่ไข่กันนะครับทำยังไงไปดูครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะคุณบาทเย้ กดสี่กดสี่
ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปก่อนนะครับตามด้วยกระเทียมทุบ สี่ถึงห้า กลีบนะครับ หมูติดมันนะฮะหั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะครับใครจะหมักหรือไม่หมักก็ได้นะฮะ หลังจากนี้ก็ผัดให้หมูของเราสุกเลยนะครับ ใครจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็อร่อยนะฮะ อ่าหลังจากสุกได้ที่นะฮะเติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ซูมเข้าไป ซูมเพื่อ จะได้เห็นอรรถรสนะฮะจะได้เห็นว่าหมูของเรา น่ากินขนาดไหนนะฮะ วันนี้ก็ทำเป็นเมนูง่ายๆนะฮะผักโขมก็ของที่บ้านนะครับผม เพิ่มสีสันนะฮะด้วยพริกแดงจินดาหั่นแฉลบสักสองเม็ดนะครับ ตามด้วยผักโขมของเราเลยนะฮะนี่ เก็บกันหน้าบ้านเลยนะครับผม หลังจากนี้ก็ ผัดนะฮะผัดให้ผักโขมของเราสลดหดหู่เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันดีกว่านะครับ น้ำมันหอยนะฮะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ตัดหวานเล็กน้อยนะฮะด้วยน้ำตาลทราย สักหนึ่งช้อนชาก็ได้นะฮะ แห้งไปก็สามารถเติมน้ำสะอาดได้นะครับ ใครที่ชอบส่ำๆ <laughs> ก็สามารถเติมน้ำได้นะฮะ ใครไม่ชอบน้ำก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับนี่ วันนี้ผมจะเน้นไปทางให้มันเคลือบนะฮะเคลือบผักโขมนะฮะ ใครที่ชอบที่มันเซ็ตตัวให้ไข่เป็นชิ้นๆนะฮะ ก็สามารถ รอมันไข่มันเซ็ตตัวได้นะฮะ ปรุงรสนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับผงปรุงรสนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะ นี่เห็นไหมดูไข่ผมจะติดกับผักโขมเลยเห็นไหมครับ นี่ อีกเดี๋ยวเดียวนะฮะเดี๋ยวผัดอีกเดี๋ยวเดียวนะครับผมดูหู ดู เป็นเมนูง่ายๆนะฮะเป็นหาผักตามบ้านกินนะครับผม เรียบร้อยนะฮะก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับ กับเมนู ผัดผักโขมใส่ไข่ เดี๋ยวนี้เราใส่หมูด้วยนะครับ ดูสิ โอ้โหดูควันจุ้งๆเลยนะฮะดู เพิ่มความเผ็ดร้อนนะฮะด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยนะฮะนี่ดู ว้าว ดูแล้วชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปแล้วสวัสดีครับ